สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการเพิ่มความร้อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะที่คุณครูได้พูดไปตั้งแต่เริ่มแรกก็คือ การเปลี่ยนแปลงจะมี2แบบคือ เกิดจากการเพิ่มความร้อนและการลดความร้อน ก่อนหน้านี้นะคะเราเรียนเรื่องการหลอมเหลว การกลายเป็นไอและการระเหิดนะคะ ซึ่งการเปลี่ยน สถานะทั้ง3แบบนี้นะคะ เป็นการเพิ่มความร้อน ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาเรียนการเปลี่ยนสถานะโดยการลดความร้อนค่ะ คำว่าลดความร้อนหมายความว่าความร้อนมันจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ ความร้อนลดลงหมายความว่าอะไรลูก หมายความว่ามันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆถ้าความร้อนลดแปลว่ามันก็จะเย็น แต่ถ้าเพิ่มความร้อนหมายความว่ามันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้น แบบนี้เนาะ อีกรอบนะ ถ้าบอกว่าเพิ่มความร้อนก็หมายความว่าความร้อนมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการทดลองที่ผ่านมาก็คือใช้ไฟตลอดเลยใช่ไหม ใช้ไฟ เพื่อให้ความร้อนเพื่อเพิ่มความร้อน แต่ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการลดความร้อนนะคะ ลดความร้อนก็คือง่ายๆ ก็คือจะให้ความเย็นเข้าไปนั่นเองนะคะ หรือการที่เป็นสถานะโดยที่ไม่ต้องใช้ความร้อนแล้วนะคะ เรามาดูกัน การเปลี่ยนสถานะด้วยการลดความร้อน อย่างแรกเลยที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการระเหิดกลับนั่นเองค่ะ จำได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการระเหิดไปใช่ไหมคะ การระเหิดคือการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นสถานะแก๊สโดยที่ ไม่ได้ผ่านสถานะของเหลวนะ ก็คือจากสถานะของแข็งไปเป็นสถานะแก๊สเลย ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการระเหิดกลับ ก็คือตรงกันข้ามนะคะ ก็คือว่าการระเหิดกลับเนี่ยจะเกิดจาก เป็นการเปลี่ยนสถานะของ สิ่งของสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ให้ไปอยู่ในสถานะของแข็งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในหนังสือนะคะ นักเรียนสามารถดูหนังสือหน้า 13 นะคะ หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 หน้าที่ 13 นะคะ สามารถดูแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ การระเหิดกลับเป็นการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของแข็ง เมื่อลดความร้อนให้กับสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สบางชนิด จนถึงระดับหนึ่ง จะทำให้สสารนั้นเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของแข็ง โดยไม่ผ่านการหลอมเหลว ขออภัย โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนสถานะได้เลยนะคะ ก็คือจากสถานะแก๊สกลายเป็นสถานะของแข็งได้เลยค่ะ ในสีฟ้าตรงนี้นะคะ เขาก็บอกว่าการระเหิดกลับเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะนะ โดยการลดความร้อนนะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของแข็ง โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลว ให้นักเรียนบันทึกหน้านี้ลงไปได้เลยนะ ทีนี้ สารอะไรก็ตามที่สามารถเกิดการระเหิดได้ ก็สามารถที่จะเกิดการระเหิดกลับได้เช่นกัน อย่างเมื่อวานคุณครูบอกว่าการระเหิดเนี่ยเกิดขึ้นได้กับ น้ำแข็งแห้ง ลูกเหม็น การบูร แล้วก็เกล็ดไอโอดีนใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่าครูทำการทดลองโดยการ เอาเกล็ดไอโอดีนเนี่ยก็คือใส่ไปในบีกเกอร์แบบรูปฝั่งขวามือนี้นะคะ เอาเกล็ดไอโอดีนมาแล้วก็ให้ความร้อนใช่ไหมคะ ปรากฏว่า ไอโอดีนเนี่ย มันก็ได้รับความร้อนนะคะ ก็เกิดการ ระเหิดนะคะ แล้วก็กลายเป็นแก๊สเลยใช่ไหม แต่ถ้าครูน่ะเอากระดาษแผ่นหนึ่งมาปิดไว้ เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาปิดไว้นะคะ ปิดฝาบีกเกอร์ไว้ ไม่ให้แก๊สเนี่ย สามารถลอยออกไปได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ สุดท้ายแล้วเกล็ดไอโอดีนตรงนี้ค่ะ ก็จะมาเกาะ อยู่บริเวณนี้เหมือนเดิม เกาะอยู่บริเวณกระดาษที่คุณครูได้นำเอามาปิด บีกเกอร์เอาไว้นะคะ แบบนี้ ก็คือว่า เริ่มแรกเลยนะคะ การระเหิดคุณครูให้ความร้อนใช่ไหม เกล็ดไอโอดีนจะเกิดการเปลี่ยนสถานะจากสถานะของแข็งไปเป็นสถานะแก๊ส และพอสักพักหนึ่ง ตามรูปขวามือนี้นะคะ ตามรูปที่ครูเอาสีแดงมาครอบไว้เนี่ย ครูเนี่ยดับไฟ สักพักหนึ่งครูดับไฟ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นว่ามีเกล็ดไอโอดีนเนี่ยมาเกาะอยู่ข้างบน เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูเอากระดาษมาปิดไว้ ครูไม่ให้ออก ครูไม่ให้แก๊สออก สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีเกล็ดไอโอดีนมาเกาะอยู่ตามกระดาษ แสดงให้เห็นว่าเมื่อมันเปลี่ยนสถานะไปเป็นแก๊ส เพราะมันได้รับความร้อน แต่เมื่อไหร่ที่มันไม่มีความร้อน เราลดความร้อนมันโดยการเอาไฟออกไป มันก็จะกลับมาเป็นของแข็งเหมือนเดิม ดังนั้นทั้งน้ำแข็งแห้ง ทั้งลูกเหม็น ทั้งการบูร และทั้งเกล็ดไอโอดีนเนี่ย ถ้านำมาทดลองเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันค่ะ แล้วก็ให้บันทึกหน้านี้ลงไปในสมุดนะคะ อันนี้นะคะก็คือว่านำเอาพิมเสนนะ พิมเสนเนี่ยมันก็คือ เป็นส่วนผลิตจากการบูนนะคะ พิมเสนเนี่ยผลิตจากการบูนเราสามารถเอาการบูนไปทำเป็นพิมเสนได้ พิมเสนก็เป็นสารอีกชนิดหนึ่งนะที่สามารถเกิดการระเหิดได้ค่ะ เอาพิมเสนนะคะไปให้ความร้อนค่ะนี่เอาพิมเสนไปให้ความร้อน แล้วก็นำเอา กระดาษเนี่ยค่ะปิดฝาบีกเกอร์เอาไว้ค่ะนำเอากระดาษปิดฝาบีกเกอร์เอาไว้ทีนี้จะเห็นว่าพิมเสนเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนใช่ไหมคะนักเรียน มันจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊ส อันนี้เรียกว่าการระเหิด แต่ คุณครูนำเอากระดาษค่ะ ปิดด้านบนเอาไว้ค่ะ คุณครูเอากระดาษปิดด้านบนเอาไว้นะคะ แบบนี้เลย ทีนี้พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปคุณครูดับไฟ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีพิมเสนค่ะ มาเกาะอยู่บริเวณกระดาษนะคะ มาเกาะอยู่บริเวณกระดาษ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีความร้อนแล้ว มันก็เลยเกิดการระเหิดกลับ จากที่มันเป็นไออยู่ดีๆเนี่ยค่ะ มันก็กลายมาเป็นของแข็งเหมือนเดิม แต่มันจะมาเกาะอยู่ที่กระดาษที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ ดูกันอีกรอบหนึ่ง อธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็คือว่า พิมเสนนะคะ เมื่อครูนำมาให้ความร้อนนะคะ ปรากฏว่าพิมเสนเนี่ยจากของแข็งเนี่ยเกิดการระเหิดกลายเป็นไอค่ะ กลายเป็นไอ แต่ครูนำเอากระดาษมาปิดปากไว้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูจะต้องการพิสูจน์ว่าถ้ามันไม่มีความร้อนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะกลับมาเป็นของแข็งอีกไหม ครูก็เลยเอากระดาษมาปิดไว้ แล้วสักพักครูก็ดับไฟ หลังจากที่ครูดับไฟปรากฏว่า ไอพวกเนี้ยที่มันเป็นแก๊สเนี่ยค่ะ ที่มันอยู่ในสถานะแก๊สเนี่ยค่ะ สักพักหนึ่งมันกลายมาเป็นสถานะของแข็ง แล้วก็เกาะอยู่ที่กระดาษตรงนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่า เกิดการระเหิดกลับนั่นเองค่ะ ในธรรมชาตินะคะ ก็มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นได้จากการระเหิดกลับ นั่นก็คือการเกิดหิมะนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้จักไอน้ำใช่ไหม ไอน้ำเนี่ยเราจะเรียกว่าน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สใช่ไหมคะ ไอน้ำเนี่ย เมื่อได้รับความเย็นฉับพลันที่เย็นมากๆค่ะ ไอน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สเนี่ยจะเกิดการ ระเหิดกลับค่ะ กลายไปเป็นของแข็ง แล้วก็ตกลงมาสู่พื้นดิน นี่คือกระบวนการเกิดหิมะนั่นเองค่ะ เกิดจากการระเหิดกลับนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมเขียนงานส่งคุณครูนะคะ แล้วเราก็จะได้เจอกันเมื่อสิ้นเดือนแล้วก็นำงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ